สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับทำดีเราชมทำชั่วก็ด่าตรงไปตรงมาไม่ไว้หน้าใครนะครับเมื่อประมาณสักสัปดาห์ที่แล้วนะครับไม่มีข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งนะครับแต่ว่าสื่อมวลชนไม่ค่อยเล่นกันนั่นก็คือว่าทาง หัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่นะครับคุณจุลพันธ์เนี่ยไป Happy Birthday 78 ปีของคุณสนธิลิ้มทองกุลนะครับสื่อยักษ์ใหญ่นะครับในเครือบ้านพระอาทิตย์นะครับผู้จัดการนะครับ มีปรากฏการณ์คนคอมเมนต์กันถล่มทลายนะครับวันนี้เราขออนุญาตที่จะคุยเรื่องนี้กันนะครับด้วยความให้เกียรติกับทางเว็บไซต์ผู้จัดการนะครับในฐานะที่ผมเองก็เป็นเคยร่วมพันธมิตรนะครับแล้วก็อยากจะรู้ว่ามุมมองของนักวิชาการชื่อดังอย่างรองศาสตราจารย์พรชัยเทพปัญญาเนี่ยมองเรื่องนี้ยังไงนะครับวันนี้คุยกับอาจารย์พรชัยนะครับสวัสดีครับอาจารย์พรชัยครับ
สวัสดีครับคุณนุแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่าน
คุณสนธิกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยตีกันมาตลอด 20 ปีนะครับมีคนเขาพูดกันว่าสารตั้งต้นเนี่ยในความชิบหายของคุณทักษิณเนี่ยมาจากคุณสนธิลิ้มทองกุล แต่วันนี้เหมือนพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะเข้าไป Happy Birthday ภาษาทั่วไปเขาเรียกว่าไปหมอบกราบไปหมอบต่ำให้กับคุณสนธิอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงบ้างอะครับ
ถ้าเป็นภาษาโบราณเนี่ยเขาเรียกว่าไป จิ้มกล้องนะไปจิ้มกล้องก็หมายความว่าไป ขอฝากเนื้อฝากตัวขอเป็นพรรคพวกด้วยว่าหลังจากที่เราต่อสู้กันมาเป็นระยะเวลานานแล้วเนี่ยมันถึงเวลาที่เราต้องยุติการต่อสู้กันแล้วควรจะมาจับมือกันได้เป็นมิตรกันได้ในยุคสมัยนี้ผมก็ ไม่แน่ใจนะสิ่งที่ทางเพื่อไทยหรือคุณอุ๊งอิ๊งคุณทักษิณทำไปเพื่ออะไร เพราะว่าคุณโนก็ทราบดีว่า โอ้โหทั้งสองฝ่ายเนี่ย เป็นอะไรศัตรูทางการเมืองมาอย่างเข้มข้นไม่ว่าตั้งแต่ตัวคุณทักษิณเองตัวน้องสาวก็คือคุณยิ่งลักษณ์ จนกระทั่งมาคุณอุ๊งอิ๊งการรวมตัวที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เมื่อ สมัยคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกเนี่ย ก็เกิดขึ้นมาเพราะพันธมิตรซึ่งเปลี่ยนชื่อมาเป็นกลุ่มรวมพลังแผ่นดิน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คงเป็นการทอดไมตรีของ พรรคเพื่อไทยไปยังคุณสนธิเนี่ยเพื่ออย่างน้อยที่สุดเนี่ยเป็นการส่งสัญญาณว่าทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ต้องการเป็นศัตรูของคุณสนธิแล้วนะครับ
ทักษิณ
ไม่ต้องการเป็นศัตรูของคุณสนธิแล้ว แล้วก็คุณทักษิณก็คงไม่ต้องการเป็นศัตรูของคุณสนธิแล้วแล้วก็มันใกล้เลือกตั้งผมว่ามันคงจะเป็นเรื่องของการที่จะหาพันธมิตรเข้ามาเป็นแนวร่วมในการเลือกตั้งด้วย แต่ทีนี้ในความเป็นของผมเนี่ยมันคงไม่มีประโยชน์อะไรหรอก ในการกระทำเช่นนี้คุณสนธิเองเนี่ยก็คงจะไม่เอาคุณทักษิณอยู่แล้วคนเราขับเคี่ยวกันมากี่ศตวรรษผลสุดท้ายแค่ดอกไม้อะไรช่อเดียวเนี่ยมันจะมาสร้างความสัมพันธไมตรีได้ขนาดนี้เหรอ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นการเสียเวลาเปล่าของพรรคเพื่อไทยที่ไปจับมือกับคุณสนธิแล้วมันก็เป็นคนละแนวทางด้วยลึกๆเนี่ยผมว่าสร้างความรู้สึกไม่พอใจกับFC ของฝ่ายเพื่อไทยนะโดยเฉพาะ FC เพื่อไทยที่เป็นเสื้อแดง นะครับเสื้อแดง ก็คงจะไม่พอใจที่การที่พรรคเพื่อไทยเอง หรือคุณจุลพันธ์เองไปวันเกิดคุณสนธิในวันนั้นเนี่ยก็คงจะไม่ได้คะแนนเสียงเพิ่มเติมแต่กลับจะทำให้เสียคะแนนเสียงไปอีกเพราะว่าเราก็ต้องรู้ว่าคนเสื้อแดงเนี่ยสิ่งที่คนเสื้อแดงไม่ชอบนี่ก็คืออนุรักษ์นิยมอนุรักษ์นิยมตัวพ่อนี่ก็คือคุณสนธินะครับตรงนั้น ถ้าอยู่ดีๆคุณไปจับมืออยู่ดีๆคุณจะไปเอาเสียงเข้ามามันเป็นไปไม่ได้เลยผมไม่รู้ว่าใครเป็นต้นคิดในเรื่องนี้แล้วผมว่าเป็นการคิดผิดอย่างร้ายแรงเลยเป็น สิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งไม่ได้คะแนนเพิ่มแล้วจะเสียคะแนน FC ของตัวเองไปอีกด้วย
อาจารย์มองว่าการกระทำของพรรคเพื่อไทยเนี่ยของคุณจุลพันธ์เนี่ยนอกจากคุณสนธิเขาไม่เอออห่อหมกแล้วเนี่ยยังทำให้เสียฐานคะแนนของ FC เพื่อไทยก็เป็นไปได้นะอาจารย์เพราะ FC เพื่อไทยเนี่ยเสื้อแดงเนี่ยเขาถูกฝังความคิดว่าสนธิเนี่ยคือศัตรูของทักษิณอยู่ๆจะมาจับไม้จับมือกันอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นว่า FC เพื่อไทยจะโกรธเพื่อไทยอีกไหมอาจารย์ก่อนหน้านั้นก็ไปจับมือกับพวกพรรคประชาธิปัตย์กับฝั่งอนุรักษ์นิยมตั้งรัฐบาลคราวนี้ก็มาเหมือนประมาณแบบอาจารย์บอกไปจิ้มกล้องให้กับทางคุณสนธินะฮะมันจะกลายเป็นว่า FC เพื่อไทยเนี่ยผิดหวังซ้ำสองไหมครับ
ก็ต้องผิดหวังอยู่แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือ ในกรณีนี้ นะครับมันก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นการพิสูจน์ได้ว่าการกระทำเช่นนี้เนี่ยมันก่อให้เกิด ผลอะไรได้บ้าง และการทำครั้งนี้ ผมว่าทางพรรคเองเนี่ยคุณจุลพันธ์เนี่ยคงได้รับคำสั่งผมไม่เชื่อนะคุณจุลพันธ์คิดเองคงได้รับคำสั่งจากคนที่อยู่ในเรือนจำอ่ะเพราะคุณจุลพันธ์ถึงขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเราก็อยู่ในเงื่อนไขของการเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในนามของตระกูลชินแม้คนแปลกใจเอ๊ะทำไมไม่มีคนตระกูลชินขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคคุณจะเห็นได้ว่าแคนดิเดตนายกเขายังไม่ได้เปิดขึ้นมาเลยเพราะฉะนั้นแคนดิเดตนายกต้องมีคนของตระกูลชินแน่นอนเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจุลพันธ์ไปงาน วันเกิดคุณสนธิแต่วันนั้นเนี่ย ก็คงต้องจำใจไปอ่ะ อดทนฝืนกลืนไป นะครับด้วยความไม่เต็มใจโดยถูก เจ้านายบังคับถูกเจ้าของบริษัทบังคับให้ไปตรงนี้ก็คงจะเป็นคำตอบให้กับคนในพรรคเพื่อไทยได้ว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยจะไม่มีความจริงใจกับใครเพราะว่าแม้กับพรรคพวกตัวเองเนี่ยยังไอ้นี่เหมือนกับทรยศกับพรรคพวกนะ กับฝ่ายตรงข้ามที่รบกันมาหลายทศวรรษหลายปีมาแล้วเนี่ยอยู่ดีๆคุณไป ยูเทิร์นไม่ขับรถตรงๆไปแล้วคุณยูเทิร์นดื้อๆไม่มีสาเหตุไม่มีอะไรเป็นเหตุบอกกล่าวเลย นะครับว่า คุณสนธิเนี่ยทำอะไรให้ประโยชน์พรรคเพื่อไทยบ้างทำประโยชน์อะไรให้ทักษิณบ้าง อยู่ดีคุณจะอยู่ดีไปจับมือกับเขาเลยยูเทิร์นดื้อๆเลยไอ้ตรงเนี้ยผมว่ามันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย แต่ผมว่ามันคงเป็นมองว่าเป็นคำสั่งของหัวหน้าเจ้าของพรรคเขาอะ คงต้องการที่จะคิดว่าเป็น ทางออกอื่นๆซึ่งในปัจจุบันเนี่ยทางออกของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีน้อยลงเต็มทีเลยมีความจำเป็นที่ต้องกลับมา ยูเทิร์นมาหาคุณ สนธิตรงนี้ แต่ไม่แน่นะการเมืองเนี่ยบางทีบางครั้งอะไรมันก็มีความลึกซึ้งแต่ที่เบื้องหน้าเราเห็นอย่างนี้แต่เบื้องหลังเนี่ยจริงๆเนี่ย เราก็ไม่รู้นะว่ามีการจับมือกันไหมระหว่างคุณสนธิกับคุณทักษิณอันนี้เราไม่รู้ถูกไหม
เข้าใจครับ
บางทีมันอาจจะมีเบื้องหลังก็ได้ไม่งั้นพรรคเพื่อไทยก็จะอยู่ดีจะกล้าเดินไปเหรอ
ก็คงจะมีการตกลงอะไรลับหลังอะที่เราไม่รู้ แต่เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าคุณสนธิเนี่ยก็คงจะ ไม่ใช่อยู่ดีๆจะมาอภัยให้กับทางทักษิณง่ายๆ แต่พอระยะเวลาผ่านไปอาจารย์เกิดสมมุตินะคะว่าเครือข่ายสื่อของคุณสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยไม่ด่าเพื่อไทย แต่ปรากฏว่ามีการเชียร์กันเกิดขึ้นเนี่ย หรือเป็นการแบบว่าอวยคุณทักษิณเกิดขึ้นมาเนี่ยอาจารย์คิดว่า FC ของคุณสนธิเนี่ยคือพันธมิตรเนี่ยเขาจะรู้สึกอย่างไร
FC ของคุณสนธิเนี่ยผมว่าเขาก็ต้องไม่พอใจอยู่แล้ว อยู่ดีๆไปอวยคุณทักษิณ ซึ่งเราก็เห็นตัวคุณทักษิณและเป็นปัญหาของประเทศอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย มันคงเป็นไปไม่ได้เอาว่าผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้เลยว่าอยู่ดีๆเนี่ยคุณสนธิจะไปอวยคุณทักษิณแล้วก็จะเป็นฐานเสียงให้พรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งต่อไปเพราะว่าฐานเสียงพันธมิตรเนี่ยจริงๆก็มีพอสมควรนะครับตั้งแต่สมัยชุมนุมกันมาพวกสันติอโศกกลุ่มโน้นกลุ่มนี้ก็มีมาก็เป็นอะไร กลุ่มผลประโยชน์ทางการเมืองพลังทางการเมืองที่ยิ่งใหญ่กลุ่มหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าคุณสนธิเนี่ยไปรวมกับเพื่อไทยเนี่ย ในการเลือกตั้งแล้วเนี่ยก็จะให้เปิดโอกาสให้เพื่อไทยเนี่ยคะแนนเสียงได้ดีขึ้น แต่อาจจะไปได้ไม่ถึงหรอกถึงกับจะให้ได้ที่หนึ่งที่สองอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้พรรคเพื่อไทยเหมือนกับถ้าเป็นหมากรุกเนี่ยก็จะจนกระดานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเห็นรูลอดนิดเดียวก็จะพยายามที่จะลอด
อืม
นะครับไปยังไงก็ไปไม่ได้เพราะฉะนั้นผมเห็นว่าตรงนี้คุณทักษิณก็คงเห็นว่าเป็นโอกาสสุดท้ายของพรรคที่จะหารูลอด ในการที่จะต่อสู้หาพันธมิตรหาพรรคพวกเพิ่มเติมในการจะต่อสู้ทางการเมืองอีกต่อไป แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่ากลุ่มพันธมิตรเองเนี่ยก็ยังไม่มีพรรคการเมืองที่เป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะจับมือทางการเมืองมันก็เป็นไปได้เพราะเรื่องการเมืองเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ไม่แน่นอน
อาจารย์กำลังจะบอกว่ามีความเป็นไปได้นะคะที่คุณสนธิเนี่ยจะยูเทิร์นกลับมาเชียร์พรรคเพื่อไทยและคุณทักษิณ
ถ้าถามผมเนี่ยนะมันเป็นไปได้ยากมาก แต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่แปลกใจเนี่ยทำไมอยู่ดีๆเนี่ยพรรคเพื่อไทยจะเดินเข้าไปหาคุณสนธิ ทั้งที่เดินไปหาคุณสนธิมีแต่เสียกับเสียไม่มีอะไรดีขึ้นแม้แต่น้อยเลยเพราะคุณสนธิคงไม่มาช่วยเพื่อไทยแน่นอนในการหาเสียงที่จะมาอวยเพื่อไทยในการเลือกตั้งแต่ทีนี้ไอ้เดียวลึกเดียวลับเดียวอะไรเดียวอะไรเนี่ยเราไม่รู้ไงเพราะฉะนั้นบางทีเรามองไพ่ทางการเมืองเกมทางการเมืองอ่ะเรามองได้แต่บนผิวเท่านั้นเองส่วนข้างล่างลึกๆก็ไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้น แต่คุณดูลองคิดดูดิว่าอยู่ดีๆเนี่ยเพื่อไทยเดินไปหาคุณสนธิเนี่ย จะได้อะไรล่ะ นะครับจากสิ่งที่ทำขึ้นมาตรงนี้ เพราะว่าโอ้โหสิ่งที่คุณสนธิเองก็ดีนะครับที่ขับไล่คุณทักษิณเกิดการปฏิวัติเมื่อปี 2549 แล้วก็มาสมัยที่คุณยิ่งลักษณ์อีกและตอนคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยคุณสนธิก็ไปร่วมกับกปปส.ถูกไหมออกไป
ครับ
ต่อต้านคุณยิ่งลักษณ์และผลสุดท้ายทั้งพ่อทั้งน้องรวมทั้งลูกสาวด้วยคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยกลุ่มรวมพลังแผ่นดินที่ไปชุมนุมที่อนุสาวรีย์ก็ขับไล่คุณอุ๊งอิ๊งมาคุณสนธิก็ไปด้วยเพราะฉะนั้นหน้าไพ่ธรรมดาเนี่ยเรามองเนี่ยเฮ้ยมันยังไงว่างงแล้ว มันจะไปยังไงอะงงกันหมด ถ้ามันไม่มีดีลอะไรจะไปทำไมนึกออกไหมมันอยู่ดีๆจะไปได้ยังไงสามเหตุการณ์เนี่ยไล่ๆกันอยู่แล้วแล้วอยู่ดีคุณจะมาโอ้โห
ก็
เราอย่าลืมนะคำว่าการเมืองเนี่ยไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรของเรื่องการเมืองไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่กำหนดทิศทางทางการเมืองได้เสมอ
ก็อย่างที่อาจารย์บอกฮะเราเห็นแค่บนผิวน้ำฮะแต่ใต้น้ำเนี่ยมันอาจจะมีอะไรซึ่งตอนนี้เรายังมองไม่เห็นแต่ว่าทุกอย่างฮะเวลาจะเป็นการให้คำตอบที่ดีที่สุดเราผ่าดูสักอีกสัก6เดือนเราก็จะรู้แล้วครับว่าคุณสนธิเนี่ยเป็นคุณสนธิคนเดิมหรือว่าเป็นคุณสนธิที่เปลี่ยนไปเดี๋ยวเราก็จะรู้นะครับและถ้าคุณสนธิเป็นคนเดิมพันธมิตรก็คงจะเหนียวแน่นกับคุณสนธิแต่ถ้าคุณสนธิเปลี่ยนไปก็ต้องรอดูปฏิกิริยาแนวต้านนะครับของแฟนๆพันธมิตรเสื้อเหลืองว่าจะรับได้มากน้อยขนาดไหน ทีนี้มันมีเรื่องหนึ่งอาจารย์ที่เขาคอมเมนต์กันมากมายคือนายกแก๊งสแกมเมอร์ ซึ่งมันพาดไปถึงพูดกันแบบชัดๆวันนี้เนี่ยพาดกันไป3คนก็คือคุณเศรษฐานะฮะคุณยิ่งลักษณ์แล้วก็บอกว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยทำไม่เป็นหรอกคุณบงการอยู่ข้างหลังเนี่ยก็คือคุณทักษิณอาจารย์มองเรื่องนายกสแกมเมอร์ยังไงบ้างอะครับ
เรื่องนี้ เป็นเรื่องสำคัญกับรัฐบาลคุณอนุทินจะอยู่หรือไปเนี่ยก็อยู่เรื่องสแกมเมอร์ว่า คุณอนุทินเนี่ยมีความจริงใจในการที่จะปราบปรามเรื่องพวกนี้ไหมแต่ในความรู้สึกของสาธารณชนสื่อมวลชนประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยเสียงมันออกไปทำนองว่าคุณอนุทินเนี่ย ไม่มีความจริงใจอาจจะคำนี้ดีกว่าความจริงใจในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องแก๊งสแกมเมอร์ คุณนุเนี่ยลองนึกลึกๆตรงนี้นึกตรงนี้ ซึ่งผมว่าแปลกใจแล้วก็ยัง ไม่เข้าใจอยู่ดีๆเอาหน่วยราชการมาเซ็น MOU มันเป็นไปได้เหรอมันตลกนะอยู่ดีๆคุณเอาหน่วยราชการเอาปปปปปงแบงก์ชาติโน่นนี่นั่นกรมตำรวจมาเซ็น MOU เพื่อจะปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์และคุณสังเกตไหม คุณอนุทินเนี่ยอะไรก็ตั้งแต่กรรมการตั้งแต่กรรมการระดับชาติกรรมการ ระดับ อะไรระดับกระทรวงเซ็น MOU นี่เขาไปเซ็นระหว่างรัฐบาลกับรัฐบาลระหว่างเอกชนกับรัฐบาลหรืออะไรอย่างเงี้ย ในรัฐบาลคุณสั่งได้หมดแล้วปปงยึดทรัพย์คนนู้นยึดทรัพย์คนนี้ปปชสอบสวนใครคุณทำได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเป็นมวยเนี่ยคุณนุต้องนึก นายกเราเนี่ยนายกหนูเนี่ยรำมวยอย่างเดียวนะไหว้ครูอย่างเดียวยังไม่ชกสักหมัดนึงเลยยังไม่ปล่อยหมัดสักหมัดนึงเลยข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันมีหมดแล้วเขารู้หมดแล้วคนนั้นคือใครคนนี้คือใคร นะครับมีลูกกี่คนเป็นสัญชาติไทยกี่คนเขารู้กันหมดแล้ว แต่ทำไมเนี่ยไม่มีการดำเนินการถอดถอนสัญชาติทำเรื่องนู้นเรื่องนี้ยึดทรัพย์อะไรต่างๆบริษัทปรินซ์ที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ย ก็บอกว่า อะไร ไม่เกี่ยวกับปรินซ์ที่เป็นของพวกสแกมเมอร์เขาแต่ผมว่ามีการตรวจหรือยังมีการดำเนินการอะไรหรือยังมีการสอบสวนหรือยังเกี่ยวกับบริษัทปรินซ์ที่อยู่ในประเทศไทยขึ้นมาเพื่อให้ประชาชนเขารู้ว่าความจริงคืออะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้สึกของผมเองนะไอ้เรื่องสแกมเมอร์ผมก็ไม่ค่อยได้ติดตามเท่าไหร่หรอกแต่โดยความรู้สึกของผมเนี่ยมันไม่ชัดเจนสักอย่างและการแถลงข่าวเมื่อวานเนี่ยของคุณอนุทินในเรื่องการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยปรากฏว่ามีอะไรสำคัญสำคัญหลายเรื่องก็ไม่ได้พูดออกมาชัดเจนนะครับในการที่จับได้ คนจีน4คนที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยที่เช่า คอนโดอยู่แถวสุขุมวิทนั่นน่ะ ผมถามว่าคุณจับเขาได้แล้วเนี่ยคุณมีการติดตามผลยังไงใครคนให้มาไหม นะครับยึดทรัพย์ได้หรือไม่ยังไงเนี่ยมันไม่ทันควันน่ะแล้วก็ไอ้4คนเนี่ยเป็นคนจีนล้วนเลยนะครับมันก็ไม่มีการดำเนินการ แล้วก็บริษัทอื่นๆอีกก็ยังไม่มีการดำเนินการแต่มีบอกแค่จำนวนเงินกี่หมื่นล้านกี่ร้อยล้านแล้วเนี่ยแต่มันไม่ชัดเจนที่ออกมาเป็นรูปธรรมในการที่ พวกเราประชาชนจะสามารถจับต้องได้และเพราะฉะนั้นไอ้เหตุสแกมเมอร์เนี่ยจะเป็นเหตุสำคัญในการที่จะให้รัฐบาลอนุทินเนี่ยนะครับเป็นจุดอ่อนในการเลือกตั้งครั้งหน้าและอาจจะทำให้ไม่ถึง 31 มกราคมเพื่อรอในการยุบสภาด้วย และในรัฐบาลคุณอนุทินเองเนี่ยก็มีตัวเอหลายคนที่หลายคนเขาสงสัยมีสสพรรคการเมืองพรรคโน้นพรรคนี้เขาก็สงสัยและผมถามว่าคุณอนุทินเคยดำเนินการอะไรได้บ้างนะครับไม่เหมือนคุณวรพัฒน์ใช่ไหมชื่อวรพัฒน์ใช่ไหม อดีตรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังเนี่ยปรากฏว่าท่านไปเลย
ใช่
นะครับท่านไปเองหรือคุณอนุทินให้ไปเนี่ยท่านก็ไปเลย แต่ที่บางคนที่อยู่อย่าเอ่ยนามแล้วกันนะครับ ก็ที่เขาสงสัยอยู่เป็นตัวเป้าเป็นตัวเออยู่ก็ยังอยู่ด้วยดีนะครับยังไม่มีอะไรที่เกิดขึ้น และที่ผมสงสัยแล้วยังงงๆอยู่เนี่ย ว่าทำไมคุณจะไม่ อภิปรายไม่ไว้วางใจ เอาแค่คนคนเดียวในรัฐบาลพอรัฐบาลคุณอนุทินก็ไปไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าไอ้เรื่องแก๊งพวกเนี้ยในความรู้สึกส่วนตัวนะผมว่ามันต้องมีความเกี่ยวพันด้วยเกี่ยวกับความสำคัญทางการเมืองด้วย นะครับคือ คุณรู้สังเกตด้วยล่ะ ทำไมเนี่ยสมัยเนี่ย เป็นการตั้งพรรคการเมืองเนี่ยมันตั้งได้ง่ายเหลือเกินไปตั้งพรรคใหม่ก็มีคนที่จะเข้าไปเยอะแยะนะครับและมีเงินเป็น10 ล้าน20 ล้าน30 ล้านที่จะไปซื้ออะไรซื้อสสซื้อคนเข้ามาอยู่ในพรรคเพื่อต่อสู้ในการเลือกตั้งมีเงินเยอะแยะที่จะพร้อมไปเป็นกระสุนปืนในการเข้าไปยิงกันต่อสู้ในสนามการเลือกตั้งมันเอาเงินมาจากไหนกันคุณทำธุรกิจอะไรกันมาเพียงไอ้เงินพวกที่เขาใช้ในการเลือกตั้งในการที่เอามาเป็นกระสุนในการยิงในการเลือกตั้งเนี่ยคุณนุคิดว่ามันเอามาจากไหนกันล่ะเอามาจากการเปิดบริษัทค้าขายเหรอเพราะว่าเวลาการเลือกตั้งเนี่ยเขาใช้เป็นร้อยร้อยล้านพันพันล้านนะมันไม่ใช่แค่
อืม
ล้าน2 ล้าน3 ล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์ทางการเมืองกับสแกมเมอร์
ครับ
ในความเห็นส่วนตัวนะเพราะฉะนั้นมันมีความสัมพันธ์ระหว่างการเมืองสแกมเมอร์เนี่ยการตรวจสอบสแกมเมอร์มันก็
ครับ
อึกอึกอักอักติดนู่นติดนี่อะไรไปมันก็เป็นการละมวยมากกว่า
มีนักวิชาการท่านหนึ่งนะครับบอกกับผมว่าวันนี้เนี่ยพรรคสแกมเมอร์เนี่ยได้เข้ามาให้สนับสนุนพรรคการเมืองเนี่ยประมาณ3พรรคการเมืองครึ่งอะครับอาจารย์พรชัยลองนับดูไม่ต้องเอ่ยชื่อพรรคนะฮะคิดว่ามีประมาณกี่พรรคฮะที่ทุนสีเทาสแกมเมอร์เนี่ยสนับสนุนอยู่ไม่ต้องเอ่ยชื่ออาจารย์ลองนับดูว่าสักกี่พรรคนะ
เอาอย่างนี้ ผมว่านะ3 พรรคแม้กระทั่งพรรคที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลด้วยเราอย่าไปคิดว่า ไอ้พวกสแกมเมอร์จะไม่อุดหนุนนะ
อืม
ถูกไหม
ครับ
เอาเบนสมิธไปกินข้าวกับใครอ่ะคุณจำได้ไหมล่ะ
ครับอืม
จำได้ไหม เดี๋ยวนี้เขาก็
อ่ะ
ไปเป็นสุขแล้วล่ะเราอย่าไปกล่าวถึงก็แล้วกันถูกไหมเพราะฉะนั้นการเชื่อมโยงของพวกนี้
ถูก
มันคงจะไม่เชื่อมโยงเฉพาะพรรครัฐบาล มันก็ต้องไปพรรคการเมืองใหญ่ๆพรรคการเมืองที่มีโอกาสเป็นรัฐบาลด้วยพรรคเล็กพรรคน้อย เราก็ไม่รู้ว่ามันคงจะไปหรือไม่ไปแต่ที่ได้ล่ะถ้าผมเห็นเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย3 พรรคหรือ4 พรรคเป็นอย่างน้อยพวกสแกมเมอร์เข้าไป ในการที่จะ เป็นทุนทางการเมืองให้พวกนี้ เอาเงินผิดกฎหมายมา เอาเงินจากนอกระบบมาแล้วมาอุดหนุนตรงเนี้ยนะครับมันเหมือนเอาเงินมาฟอกด้วยนะ นะครับเอามาใช้เอามาฟอก แล้วก็มันถึงมือประชาชนด้วยมันทำให้เกิดโรคอุบาททางการเมืองอ่ะที่ผลสุดท้ายแล้วเนี่ยการเลือกตั้งทุกครั้งเนี่ย
ครับ
เราก็จะเห็นได้ว่าการเมืองเนี่ยขึ้นอยู่กับปัจจัยคือเงินตราเพราะฉะนั้นคุณอภิสิทธิ์มาเนี่ยหนุ่มรูปหล่อคุณอภิสิทธิ์เนี่ยอดีตพรรคประชาธิปัตย์ภาคใต้เนี่ยมาเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรค คุณนุคิดว่าจะได้ไหมล่ะพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเงินก็ไม่มี
ก็ คืออย่างนี้อาจารย์พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเงินไม่มีนายทุนไม่มีมาแค่คุณอภิสิทธิ์แล้วก็อุดมการณ์แล้วก็สสหน้าใหม่ที่เขาจะมามันก็อยู่ที่คนไทยอาจารย์ถ้าคนไทยคิดว่าจะเลือกคุณอภิสิทธิ์หรือพรรคการเมืองเล็กๆหน้าใหม่ๆมาเพื่อจะปราบสแกมเมอร์เพื่อจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยเนี่ยก็มีสิทธิ์นะอาจารย์แต่ถ้าคนไทยยังหลงกับเงิน 2,000 3,000 5,000 แล้วก็เลือกพรรคเดิมๆมาฮะพรรคใหญ่ๆหรือก็พรรคขนาดกลางที่เราก็รู้กันว่ารับเงินสแกมเมอร์ชีวิตประเทศของคนไทยเราก็จะไม่ต่างจากคนเขมรอาจารย์สุดท้ายเราก็เป็นประเทศเขมรนะฮะมาคำถามสุดท้ายถามอาจารย์คุณโอภาทองแท้กลับมาแล้วฮะมาเยี่ยมคุณทักษิณอาจารย์มองว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะเป็นยังไงในการเลือกตั้งครั้งหน้ามาเป็นที่3ใช่ไหมฮะ
ผมก็ชักไม่แน่ใจแล้วนะ ว่าพรรคเพื่อไทยจะเป็นที่3หรือไม่ เพราะว่าภูมิใจไทยเสียศูนย์นะครับต้องยอมรับว่าภูมิใจไทยเสียศูนย์จริงๆและโดยเฉพาะทหารขาขาดอีกแล้วคนที่7แล้วและถ้าไม่มีการกระทำอะไรจากรัฐบาลอนุทินเลยเนี่ยโอ้โห
ฮะ
ยับเยินเลยนะเพื่อไทยเผลอๆตีกลับมาเป็นที่2ได้ขึ้นต้นมาเป็นไม้ไผ่นะต้นไม้ไผ่ เหลาๆไปกลายเป็นป้องกัญชาเว้ยแล้วจะทำยังไงอ่ะถูกไหมเฉพาะไอ้2เรื่องสแกมเมอร์กับชายแดนเขมรเนี่ยหนักขาขาดแล้วเขาบอกว่าจะทำยังไงอาจจะฟ้องอีกเหรอจะประท้วงอีกเหรอจะประชุมโน่นประชุมนี่อีกเหรอหรือยังไงเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณอนุทินไม่มีทางเลือกแล้วนอกจากใช้อะไรใช้ความรุนแรงใช้กำลังของทหารนั่นแหละในความหมายของผมเนี่ยนะอย่าไปใช้ทหารเป็นจำนวนมากอย่าไปใช้เครื่องบินไปทิ้งระเบิดไม่งั้นมันจะล่วงละเมิดสัญญาสันติภาพจุดไหนเนี่ยถูกวางระเบิด นะครับทุ่นระเบิดโจมตีมันจุดนั้นเลย
อ
นึกออกไหมเขาต้องรู้คนวางรู้
ืม
ปล่อยให้มันลอยนวลไปทำไมอ่ะคุณก็จัดการมันสิ
อืม
หรือไม่ก็ตาต่อตาฟันต่อฟันเองวางได้ข้าก็วางได้ทำไมไปวางมันมั่งไม่ต้องทำให้เป็นสงครามใหญ่โตมันยังทำได้ทำไมเราทำไม่ได้มันวางระเบิดเราได้ทุนระเบิดได้มันเข้ามาได้เล่าเราเข้าไปมันไม่ได้เหรอไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่เราพื้นที่เราก็รู้หมดมันวางมาเราก็วางกลับไป มันโดนบ้างเราโดนบ้างมันก็ประชาชนก็ยังมีความรู้สึกว่าเราได้ทำอะไรไปบ้าง แต่ผลสุดท้ายเราถูกทำฝ่ายเดียวเนี่ย ตอนนี้ มันเริ่มทำให้ประชาชนเนี่ยมันหมดความอดกลั้นอดทนแล้วอะและโดยเฉพาะสิ่งที่
ก็
แม่ทัพกุ้งพูดขึ้นมาเนี่ยนะยังหาตัวไม่เจอเลยว่าใครพูดแล้วมันมีเหตุการณ์ทหารขาขาดขึ้นมาอีกไปกันใหญ่
วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์นะครับรองศาสตราจารย์พรชัยเทพปัญญานะครับที่มาให้ความรู้กับเรานะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ ก็เห็นด้วยกับอาจารย์นะครับ จุดไหนที่มันวางระเบิดเรา เราก็ไปจัดการตรงจุดนั้น เราไม่ต้องไปวางระเบิดกลับนะครับ เอาไข่ไปทิ้งตรงนั้นนะฮะ เพราะแต่ถ้าคุณอนุทินเนี่ยไม่ใช้ความรุนแรงตอบโต้ลงไป บอกเลยว่าคะแนนของพรรคภูมิใจไทยหายไปแน่นอน แต่ผมค้านอาจารย์นิดนึงนะครับ คะแนนที่หายไปจะไม่ไหลไปกลับไปที่พรรคเพื่อไทย เพราะว่าคนไทยทุกคนเข็ดกับพฤติกรรมของคุณภูมิธรรม แล้วก็คุณแพทองธารที่เป็นหลานอังเคิลฮุนเซนนะครับ เพราะฉะนั้นคะแนนที่ไหลไปทั้งหมดเนี่ยจะไหลไปที่พรรคการเมืองใหม่ๆ และที่สำคัญคืออาจจะไหลไปที่พรรคประชาธิปัตย์ เพราะต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเขาปฏิเสธทุนเทาแน่นอน และพรรคประชาธิปัตย์รุ่นใหม่ไม่มีสสทุนเทา ไม่มีเงินสแกมเมอร์มาอุดหนุนพรรคการเมือง เพราะฉะนั้นผมว่ามันจะไหลไปที่ประชาธิปัตย์ มันจะไหลไปที่พรรคของพลเอกรังสีนะครับ พรรคใหม่ๆ และก็ส่วนอีสานบางส่วนก็อาจจะไหล ไปที่พรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงหน่อยสุดารัตน์ แล้วก็อาจจะไหลไปที่พรรคเสรีรวมไทยนะครับของคุณพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับ ก็เราอยากจะบอกคุณผู้ชมนะครับว่าถ้าเราอยากเห็นการเมืองเปลี่ยนแปลงเนี่ยเรา ปฏิเสธพรรคที่รับเงินสแกมเมอร์ เราไม่ต้องเอ่ยตรงๆนะครับว่าพรรคไหนรับเงินสแกมเมอร์ เราดูพฤติกรรมเราก็รู้อยู่แล้วนะครับ ถ้าคุณอยากให้ประเทศไทยเราชิบหายไปป่วง คุณก็เลือกพรรคนั้นต่อไป แต่ถ้าคุณอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง คุณต้องให้โอกาสพรรคใหม่ๆนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จัญสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย น้ำพริกเฉลิมไทย ใครชิมก็อร่อย น้ำพริกปลาดุกฟูแซบและน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซบโทร 02 016 0000 หรือ Line @TV999